วันนี้เราจะมาทำผัดมักกะโรนีกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้มเส้นมักกะโรนีก่อนนะคะ นี่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เส้นนิ่มแล้วเราก็จะไปผัดกันค่ะ เอาน้ำมันใส่กระทะเล็กน้อยนะคะ เราใช้น้ำมันมะกอกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดหอมหัวใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ หอมหัวใหญ่นี้ดาวจะหั่นเป็นเส้นยาวๆนะคะ ใครจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆก็ได้นะคะ พอหอมหัวใหญ่เริ่มสุกแล้วเราก็จะเอาหมูสับลงไปผัดด้วยเลยนะคะ ผัดไปจนหมูสับสุกเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้หมูสับก็ใช้อกไก่ต้มแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้นะคะ พอผัดหมูสับสุกได้ที่แล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะ ผัดไปจนมะเขือเทศสุกเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเส้นสปาเกตตี้ลงผัดด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่มะเขือเทศสุกแล้วเนาะ ต่อมาเราก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยนะคะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วก็ซอสมะเขือเทศ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าชอบรสเค็มก็เติมเกลือลงไปได้เลยค่ะ ใส่นิดหน่อยพอนะคะ เสร็จแล้วก็คนผัดให้ซอสกับเส้นเข้ากันดีเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ลงไปด้วย สาม ฟองนะคะ จะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ รอให้ไข่สุกนิดนึงแล้วเราค่อยคนนะคะ คนไปจนไข่สุกเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากเลยนะคะ คนที่อยู่เมืองไทยก็สามารถทำได้นะคะ แต่อร่อยนะคะ สำหรับเด็กๆเขาจะชอบกินนะคะ เมนูนี้นะคะ พอไข่เสร็จ พอไข่สุกเรียบร้อยแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อืม หอมอร่อยมากเลยค่ะทุกคน